ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
สงครามประหลาด
เราไม่รู้ชื่อเขา เงินอาวุธข่าวกรอง เขากำลังวางแผนบางอย่าง
จาแม็กทวิส ยินดีต้อนรับสู่เมืองผี คนที่ยังเคารพกฎหมายเหลือไม่กี่คน ส่วนพวกที่ออกมาต่อต้านการทุจริตได้หายตัวไป
การก่อการร้ายส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ ตราบใดที่มันยังเป็นสงครามก่อการร้ายอยู่ มันก็จะไม่มีสงครามยาเสพติดอย่างแท้จริง
เราเจอปัญหาใหญ่กว่านั้น
เราไม่ใช่ One for One ที่จะมาแพ้กับเครอส เราคือทีม ฉันอยากรู้ว่าพวกมันมีเท่าไหร่ และมันจะเอาไปใช้ตอนไหน
ฝั่งนั้นภาพชัดใช่ไหม
ชัดแจ๋ว
สิ่งเหล่านี้ต้องใช้การวางแผนและการเตรียมพร้อม
แล้วสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ความรุนแรงในเวลาที่เหมาะสม สิ่งฉันทำได้
ระวังจอห์นนี่ออกมาจากตรงนั้น
แกคือผู้บัญชาการขององค์กรก่อการร้ายต่างประเทศ
ไอ้แบบนั้นฉันก็พูดกับแกได้นี่